มันหนาวท่านะป่าบ่ค่อยกิน
อากาศเย็นมันบ่กินติ
มันบ่กิน มันก็ที่เป็นป่าน้อยนี่นะว่าเหียบเด่นเกี้ยเซ็งมันด้วยนี่
น้ำมันขึ้นบ่เนี่ย
น้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้งติ
เขาสูบ ใส่สิ่งใส่ของหลาย
ใส่
สูบใส่เข้าใส่ผักใส่
หวานเข้ากันหลายนะโอ้สิบ่คว่ำติเปิดเบิ่งอะ
อืม
โอ้ โดดออกสาระ
<laughs> ปลาเข่งอะเนาะมันนั่นมันเต้นอยู่เนี่ย
โอ้หลายหลายอยู่ วานนี้ขึ้นไปเขื่อนโอ้เขาก็ได้กันหลายอยู่ก็
เต้นตัวใหญ่ อืม
ได้ปลาสร้อยน้อย
อืม
ปลาสร้อยตัวรุ่นสองนิ้วเนี่ย
โอ้ยมันก็ที่มันปลาสร้อยน้อยนี่นะมันเหียบอยู่เนี่ย
อึ๊บ อึ๊บ น้อยจากน้อยเท่านะเชียนนะคนสิลาย
อืม
อย่างเงี้ยเมื่อยติ
อืม
อันนี้สุรส
อืม ทุกอย่าง
โอ้โหเห็นเป็นโตเลยวะวะวะ
เห็นว่ามันลอยว่ามันเอาบ่กิน มันบ่ใส่ง้อจากน้อย
อาหารมันไล่เดี๋ยววะ
อืม
ผักตบะ
ที่ให้กระชั่วโมงหนึงได้สองตัวสามตัวก็ยังซัวเว้ย
<laughs>
อืมแม่น เพราะว่าตัวใหญ่มันบ่มี มีขนาดละถ้ามันที่หักหักที่หลักความแล้ว
มีฮะนะ อยู่ในหุ่นอะวะเฮ้อวะ
อืม
ป่าจำศีล หน้าเนี้ย
<laughs> มันหนาวแล้วมันบ่ค่อยออก
<laughs> มันหนาว
แต่คนเด้เนาะตื่นมื้อเช้ามายังบ่อยากย่าง
นะ
หนาวที่ตาย ป่ามันก็จะบ่ค่อย
โอ้สาวมาบ่อยากตื่นแล้วบ่อยากลุกออกจากที่นอนแล้ว
บ่แล้ว <laughs> ตอดเหียก็บ่ตอด
น้ำดุกปากดุก น้ำดุกปากดุกบ่มาหรอกวะ
บ่บ่ค่อยเห็นน่ะเดี๋ยวนี้
บ่
มันบ่ค่อยกินเด็ก
บ่ บ่แม่นหน้ามันเนาะ
เอามาลองเบิ่งแล้วมันบ่กินแล้วเขาก็เซา
บ่แม่นหน้ามันน้องพื้อก็ไป ว่าเนี่ย มียายคนนึงติดอยู่ผู้เดียว ยังว่ามันบ่แม่นหน้ามัน บ่แม่นหน้าปลากินดีๆ
เออก็น่าเฮ็ดนาหั่นแหล้ว
หั่นน่ะ ว้าเห็นเป็นโตอยู่
อืม
ว้าว้า
ร้อย
มันลอยเล่นน้ำนะขึ้นมา
อืม
เห็นเห็นเลย ปลาตะเพียน
ก็ติกยามเฮ็ดนาหั่นแหล้วเนี่ย ยามนี้เพิ่นก็เฮ็ดนากันนะ
<laughs> เอาโนเว้นหน้าน้ำมันติละ
<laughs>
โนมีปลาตื้นน้ำอ่ะ
เพิ่นว่ามันก็ติกว่าแม่นยามเดียวแม่นยามเฮ็ดนาหั่นน่ะ อืม
โอ้ยคันมันสิกินยามใดมันก็กิน มือมันกินได้บ่กินได้นะมะ บ่
อืม
นะนะ
เมื่อวานนี่มันบ่ล้มหลายปานนี้ มันก็ได้เด้ บ่ขึ้นติ มันดึงดีกว่านะของเจ้าอ่ะ
กระบวนดีกว่านะ
บุเดียวก็ดึงบุเดียวก็ดึงนะ วะ วะ
ปากน้อย
มันตัวน้อยเนี่ย
นั่นน่ะ แหบกินแต่เหี้ยก็หนี้นะ
อืม
นะ ปลาเนี่ยปลาตะเพียนปลาสร้อยดินะ
อืม
บนอยู่นะ บ่แม่นปลากระดีแล้วนะ
บางมื้อแดดส่อง มันลอยเห็นข้างขาวว่า วาบอยู่โอ้ เป็นตาเสียดายให้มันไม่กินมันให้บ่กิน
สั่งได้ได้ล่ะเนาะมันบ่กินนะ
อืม
บ่กินก็คือบ่กินอันนั้น
มันก็เข้ามาดูดเหอะอยู่กว่าใหญ่มาก
อันนั้น
ดูดพุ่นลุนพุ่นลุนนี่นี่วะ
ครับ
มันก็มีอยู่ตัวใหญ่ตัวห้ามก็ได้มันหักหลักความแล้ว
นี่
มันกินหลายกินเซ็งแล้วมันก็
มันกินเป็น
อืม อืม
<laughs> กินเป็น รถบ่ขวางทางดอกล่ะ
อืม
ติ๊กถุงมือบ่ยายยายช่วงนี้
บ่เมื่อลังมือได้เฮ็ดก็ ลังมือก็บ่เดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวนี้บัดนี้สิไปลูกหอมหรือจังไดเนี่ย
เนาะ
มันเซ็งแล้วมันกินแล้วอ่ะ
โอ้ยหาเบิ่งคนหาปลายากจังช่วงนี้มีแต่เวียกแต่งานกัน
หายากขนาดเออ
ทางคุณก็ปลูกยาทาง ไอ้ร่องทางเมืองกลาง
อืม
พุ่นน่ะแล้วยุ่งแล้วยาพุ่นน่ะ
ได้ยินว่าหลายจังว่ากรยาปีนี้
จังสิ อันน่ะ ปลูกกันหลาย <laughs> เฮือนำกันหรือบ่ก็บ่รู้ล่ะ
<laughs>
เห็นปีกายนี้ได้กันเว้นดี
โอ้ได้คัก
ยาขึ้นราคาอีกราคาดีอีกปีกายเนี่ย
อืม อืมได้คักแท้ๆปีไก่เนี่ย
ทีนี้ก็บ่ใส่ยากันจังติ
อืม
เห็นสร้างขี้ขี้ตามสร้าง <laughs> เจอราคาตกกันน็อกเอา
อืม
<laughs> เดี๋ยวก็จมกันแล้วโอ้ยเฮ็ดไปก็บ่ได้เท่าใด
<laughs>
ยังหอมป้อมหอมหยังเนี่ย
อืม
โอ้เฮ็ดกันหลายเห็นว่ากันได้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 โอ้เฮ็ดกันหลายๆโอ้ยบ่ได้ราคาจ้อยทีนี้
แพ้ไปอีกกะติช่วงผักความจริงแท้จ้างเขาถุงสามสิบนะ
ครับ โอ้หอมจีนนี่มันก็จังว่ามันทนหั่นเด้มันบ่ค่อยมีโรค
ราคาขายมันก็ถุงละหกสิบนะ
ครับ
แล้วบัดนี้ค่าอย่างวงกับผู้เจ้าของค่าน้ำแข็งกับผู้เจ้าของ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยไหลอยเห็นเป็นโตวะ
อืมมันร้อยอย่างวะ
มันโอ้โหวะคือเล่นอันหยังอยู่นะคือกับยอกกันอยู่นะ
เออ
วะวะ
มันลุกว่ามันง้อกินของเขาจากน้อย
เอาเฮไปยังบ่ดึกเอา
<laughs>
ขี้เหี้ยเด้ล่ะเนาะ
อืมมันเป็นป้า
เออเอาบอก
แก้วสุรสวางไว้นี่มันก็ยังดุดพุยุพุยุ
บ่
มุนพุนลุนพุนลุนนี่ได้เดี๋ยววะ
บ่
ดิ้นอยู่ว่าเสาเนี่ยมันเอาบ่ง้อกินหรอวะ
นั่นน่ะ
วะมันมุนพุยลุยพุยลุยอยู่เนี่ย
ปลา ปลาพวกนี้มันกินพวกตะไคร่น้ำพวกหญ้าพวกหยังก็ได้เด้ปลาพวกนี้
นั่งอยู่กันหนาวก็บ่มากินเลยหัวผะหัวผะที่เอาดึงดีจังสิ
มันรอกินเนี้ยแล้วก็ไปวะ
ได้ตัวใหญ่เลย
วะ วะโอ้อยากคุบเอา <laughs> อีลงไปคุบเอานะ
โคตรไหลดีเนี่ยนะว่าบ่รู้บ่เห็นก็ยังว่านี่เห็นเนี่ยว่ามันมีนะ
นั่นน่ะ เห็นเป็นต้นเนี่ย
อืม
แล้วมันเล่นอยู่นอกคุณนะพวก
อืม
มันบอยอวยมาทางนี้นะ
บ่แล้ว
วะอืม
คันแดดส่องเราลอยเห็นข้างเขาว่าวาบอืม
นั่นแหละ นี่ก็เห็นเนี่ยผมนั่งอยู่นี่ก็เห็น
มันมันบ่เข้ามา มันอยู่ก็อยู่แต่ข้างนอกเล่นอยู่แต่ข้างนอก
ว่าอยู่ทางนอกวะวะเห็นเป็นโตอยู่วะ
อืม
วะวะ
อือหือ
ขึ้นมาอีกละ แต่มันบ่ขึ้นผิวน้ำนี่เพราะมันลอยเล่น
อืม
ยอกกันอยู่ล่างวะ ป่าธรรมชาติ
พอกันหรอว่าพอ เอื้อนใส่ถุง
เบิดเวลากินติ
อือหือ
<laughs>
มันว่ามันบ่มีมันก็มาเหียบกินหญ้าอยู่ซื่อๆนะ
ปลากระดีวะ
มันไปเหียบมึงจังไดมันจังบ่ถึกดวงเบ็ดหึ
เนี่ยมันก็ละลายเดี๋ยวละ บ่ดูดอยู่ทางนอกอีติ
อือหือ
<laughs>
ดึงดีเดะล่ะเนาะ สร้างมันกันมันดึงดีอะดึงได้ มันต้องพลาดกันได้นะมันต้องเป็นที่เฮากันได้นะ
ลงไปก็ ตอดรถวะ
วะดึงตับตับตับพวกของเพิ่นนะ
<laughs>
<laughs>
ดึงใจไล่เฮ็ดดิเป็นใจไล่
มันซุ่มอยู่ดีดอกว่าหน้าผาของเจ้าน่ะมันจังตอดปานนั้น ย้อนลงไปมันจังดึงรถอ่ะ
หมดแล้วว่าเนี่ยนะ รอกินเนี่ย
มันพุนลุนพุนลุนอยู่เนี่ย
นะ
ยายฮัก
วะ ก็ขึ้นเรื่อยนะแต่มันบ่ขึ้นผิวน้ำเท่านั้นน่ะ
อืม เนี่ยพวก มันบุ่นอยู่เนี่ย
อันน่ะ
ได้เหอะไหมเนี่ย
อันน่ะ เห็นอยู่หั่นน่ะนะ นะพลานพลานขึ้นมา <laughs> มาเย้ยจังอ่ะ
อืม <laughs>
ดีครับบ่บ่มีคนซอดนะ
บ่มีดอก
นั่นนะ
ได้ครับ
เลยวันนี้
โอ้มีคนมาติดอีกด้วย
ติดไหมยายบวย
ติดที่นี่นะมันหักบ่งอ
ยายบวยได้ไหมยายบวย
ยายบวยได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่
ยายหักได้กี่ตัวค่ะ
ยายพักได้กี่ตัว
ได้สี่ตัว
ยาพักได้ตัวสีใหญ่ๆเด้อยาพักก็ได้เด้ ดึงตับตับดีที่ตายเนี่ยของเพื่อนนะ
ใบไม้อยู่ที่ มันที่เข้ามาเด้อ
มันตื้นดิ
ย่านตีนคนดิ
น้ำมันแห้งแล้วดีนะ
ใบไม้ ดินอะไร
บัก
มดหยัง กินได้มั้ยมดแดงไฟหัวหูเต็ม
มันแห้งลงได้เด้มื้อนี้นะ
อันนี้มันมันป่าอย่างนะป่ากระดีที่
อันนี้ปลากระดี่
สูบน้ำดี
เอาสูบน้ำได้เด้มันก็แห้ง
น้ำบ่ลงมาสูบเลยก็แห้ง ติดดิน
โรงเรียนเด้อก็เหลือ พี่พลอยมาแล้วตี
ไอ้ดินไปฉีดยานะ
เอ้า ฉีดยายังล่ะ
หาหมอ
โอ้
ยาหมาบ้า
ไม่ใช่
ป่ากระดีวะมันแหบอยู่นะ
มาอย่างที่น้ำเป็นหมาบ้า
ว่าไปไล่กัดมามาตี
บักตังมากัดนะ
ไอ้ดินกัดกับหมา บ่แม่นจังได
เอ้าพลอยให้พ่อไปส่งก่อมือเศร้าเนี่ยให้พ่อไปส่งท่านท่าน
ว่าไล่กัดมันไปทางไกลมื้อนั้น
เออไล่กัดมันไปตั้งไก่วะเนี่ย
หมาน้อยตัวนั้น
โอ้มันโมเมนน้อยเด้อคันได้กัดอะไรคะเคย
กัดจังไอ้บักดินเข้าจนสาม
เออ
ไอ้ดิน
มือนั่นมาเล่นน้ำไอ้ดินมา
บักดินนี่มันสิได้ อันเจ็บอีหลีก่อนเนาะ
ไอ้ดินไปเล่นกับลีโอก็ยังว่า มันเล่นเข้าไปหาลีโอในบ้านนั้นไอ้ดินไปนั้น
อันมามาก็ดีใจเป็นน้ำข้นอันเป็นน้ำ
เอาท่านล่ะที่พ่อขี่รถน้ำไปส่งว่าท่าน อ้าวแล้วมือแรงเดี๋ยวลวกวะ อันที่นำหับนำส่งกันอยู่ของที่ได้เตียน เคยไปเคยมาอยู่นะท่านบอกว่านะ
ฮอดบ่มาถามเฮาจะคำเด้อ บ่มาเบิ่ง
เร็วเร็ว
เป็นหนาวแล้วเนี่ยมันที่อาบน้ำแรงปะเนี่ย
โดน โอ้มันเด็กไฟมันคาบอหย่างมาข่าวจันข้ามเพิ่น คาบไข่มันตีไข่มันตีวะ
เหม็น
เบิ่งมันดุดเนี่ยดุดเถอะสุรสเนี่ยต่ำยั่วยั่วอยู่เนี่ยวะ
โอ้
ลานวะ
ไข่ขึ้นน่ะนะ
เนี่ย มันต่ำมันบุ้นขึ้นได้เนี่ย
มันเนื้อ
คันดึงแล้วก็แตบหนึ่งสองแตบแล้วก็ไปจอย
แล้วอยู่ดี ตีแล้ว
ดีบ่ฟัง
ไปซีดโรงพยาบาลตียายฟ้อน
เออซีดโรงพยาบาล มื้อนี้เขาซีดจะเข็มหมอซีดจะเข็ม เอา
อืม
ตีน้อยเดียวนึงก็บ่บอก
<laughs>
หมอหมอซีดบ่ได้จะเข็มบอกเลย เอาว่าตีอีกเลย
เขาเขานัดอีกตี
งัดอีก
นัดแล้วนัดทีละพกยา
บักละ
โอ้
เขาซีดจะเข็ม อันตะกี้ซีดเข็มเดียวก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ซีดสองมียาให้กินห้อมเดี๋ยวยายเบย
เออ
ยาให้กินทั้งสองขวดว่ะ
ว่าย่านน่ะพลอยนะคันมันกัดแล้วย่านมันล้มมันเจ็บนะสันดอก ไล่กัดมันไปตั้งไกลวะโก
อืม
อุเช้านี่ อันที่ไปพักแรมมืออื่นเราเขาให้เอาหม้อเอาอย่างไปนำให้พ่อได้เอาไปส่งพ่อขี่รถไปก้อนไปท่าอยู่หั่น ก็เลยซ้ำ
อืม
อืม
นั่นติ
เดี๋ยวจำนั่นนะรีบเอาเหี่ยวะ
สร้างแม่มันดีกว่าหกปีอยู่หั่นเสียเปรียบมัน ตัวเขาได้ก็เอามันนะฮอว่าถ้ามันกินขึ้นมา